คนซื้อไม่ได้ใส่นะครับ คนใส่ไม่ได้ซื้อ ฟังคำนี้แล้วรู้สึกเจ็บจี๊ดมากนะครับ เรานะครับในฐานะเป็นพนักงานที่ใส่ชุดในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถแจ้งหัวหน้าหรือฝ่ายจัดซื้อได้เลยว่า เราชอบคุณภาพร้านแบบนี้นะครับอยากได้ผ้าแบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณใส่คุณภาพผ้าจีนก็ตามสภาพนะครับผ้าก็จะบางเกินไปใส่แล้วย้วยนะครับใส่แล้วรูปทรงไม่สวยแน่นอน หากท่านเห็นคลิปนี้แล้วแชร์ไปให้ถึงหัวหน้าหรือฝ่ายจัดซื้อนะครับรับรองเลยว่าชุดยูนิฟอร์มต่อไปของท่าน อาจจะเป็นของ Workwear ก็เป็นได้
ที่ Workwear Thailand นะคะ เรามียูนิฟอร์มให้เลือกมากมายนะคะ ทั้งชุด safety ชุดช่างเสื้อช็อปแขนสั้นแขนยาวแจ็คเก็ต แล้วกางเกง safety ให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เรายังมีทั้งชุดหมีแล้วก็เสื้อกั๊กนะคะ มีหลากสีให้ลูกค้าเลือกและเราก็มีหลายไซส์ด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้โดยที่ไม่มีขั้นต่ำนะคะ จะซื้อ 1 ตัว 3 ตัว เราก็มีบริการจัดส่งให้นะคะ หากคุณลูกค้าต้องการปักโลโก้เพิ่ม สามารถส่งโลโก้มาให้แอดมินนะคะ ทางเรายินดีปักโลโก้ให้กับคุณลูกค้าค่ะหากคุณลูกค้าไม่มั่นใจกลัวมิจฉาชีพนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาพบมาดามซูซี่ได้ที่โชว์รูมนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะ มาดามอยู่ที่ร้านทุกวันค่ะ มั่นใจนะคะว่าซื้อจาก Workwear ลูกค้าได้ของคุณภาพดีแน่นอนค่ะ ดีกว่าของจีนที่คุณลูกค้าเคยซื้อใส่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้ยูนิฟอร์มดีๆ ต้องเลือกใส่ Workwear นะคะ
และ work work workwear Thailand ใส่เลย work work workwear Thailand ไม่ว่าจะฝน